วันนี้นะครับเงินเข้าวันที่สองแล้วของพี่น้องม สี่สิบ สิบสาม จังหวัดนะครับแล้วก็อาจจะมีสิบหกจังหวัดบางส่วนนะฮะซึ่งทางประกันสังคมได้มีการปรับเวลาการโอนเงินเยียวยาใหม่เรามาดูกันว่าวันนี้และวันพรุ่งนี้จะมีใครได้เงิน ห้าพัน บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก่อนละกันนะครับวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมหลายคนคงจะได้ไปแล้วเนาะคือคนที่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนำหน้าสามหนึ่งศูนย์จนถึงสามเก้าศูนย์ส่วนพรุ่งนี้ยี่สิบหกสิงหาคมคนที่จะได้รับเงินนะครับคือคนที่มีหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนำหน้าสามเก้าศูนย์ถึงแปดเก้าหกเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าแค่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนอย่างเดียวยังไม่พอนะครับคุณจะต้องจ่ายเงินสมทบก่อนวันที่สามสิงหาคมปีหกสี่นั่นหมายความว่าถ้าคุณหมายเลขบัตรตามนี้นะครับถ้าหากวันนี้ได้แล้วไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากว่าใครนะครับที่จะได้รับพรุ่งนี้เนี่ยหนึ่งหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนต้องตรงกับที่เขากำหนดสองจะต้องจ่ายเงินสมทบนะฮะที่ไหนก็ได้ที่อยู่ในจังหวัดต่างๆที่เขากำหนดไว้ภายในวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานะครับแต่ถ้าหากว่าคุณจ่ายอะไรแล้วก็ตามแล้วก็โอนเงินไม่สำเร็จ ทางประกันสังคมจะไม่ตัดสิทธิ์นะครับเขาจะทำการโอนเงินรอบเก็บตกในทุกๆวันพฤหัสบดีคืออะไรอาทิตย์นี้จะโอนให้พฤหัสบดีอาทิตย์หน้าก็จะโอนให้เก็บตกวันพฤหัสบดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหากใครนะฮะได้รับสถานะสีเขียวได้รับสิทธิ์เนี่ยแต่ยังไม่ได้เงินเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณสมบัติตามนี้เป๊ะเลยนะจ่ายเงินก่อนสามสิงหาเลขบัตรประจำตัวประชาชนตามนี้แต่ยังไม่ได้เงินให้รอทุกวันพฤหัสบดีในแต่ละอาทิตย์แบบนี้นะฮะขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากทางแฟนเพจข่าวประกันสังคมนะครับใครที่เล่น Facebook ก็สามารถไปติดตามเพจนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สรุปข้อมูลชัดเจนมากแต่หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับก็จะนำคำถามที่คุณสงสัยนี้ไปหาคำตอบแล้วก็มาทำคลิปบอกคุณแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งนะครับคุณจะไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ